หวั่นเด็กกระจายเชื้อ หมอยงชี้ เด็กจะเป็นตัวกลางแพร่เชื้อโควิด แนะผู้ใหญ่เร่งฉีดวัคซีนสร้างภูมิต้านทาน ศาสตราจารย์นายแพทย์ยง ภู่วรวรรณ หรือหมอยง โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กระบุว่า โควิด-19 เด็กจะเป็นผู้กระจายเชื้อได้มาก เนื่องจากเด็กติดเชื้อโควิด-19 อาการจะน้อยมากหรือไม่มีอาการเป็นส่วนใหญ่ อันตรายถึงชีวิตยิ่งน้อยมากๆ คนไข้เด็กที่ติดจากสถานเลี้ยงเด็ก เมื่อตรวจพบ แม่ยอมติดเชื้อด้วย เพราะต้องดูแลรักษาลูก หรือเมื่อเด็กคนหนึ่งเป็นพี่น้องที่วิ่งเล่นด้วยกัน ก็จะติดกันอย่างแน่นอน ที่ผ่านมาเชื้อส่วนใหญ่อยู่ในผู้ใหญ่ สามารถแยกตัวออกมาได้ ป้องกันไม่ให้ติดเด็ก แต่เมื่อมีการระบาดอย่างมากโดยเฉพาะโอมิครอน การติดเชื้อจะลงมาสู่เด็กอย่างแน่นอน ถึงแม้ว่าความรุนแรงของโรคในเด็กจะน้อยมาก เมื่อเทียบกับผู้ใหญ่ ความสำคัญในการแพร่กระจายโรคมีมากกว่า ผู้ใหญ่ทุกคนจะต้องมีภูมิต้านทาน ไม่ว่าจะเป็นการได้รับวัคซีนหรือการติดเชื้อและชีวิตของเด็ก ก็จะต้องกลับเข้าสู่สภาพเดิม โดยเฉพาะชีวิตในโรงเรียน